บอกแถวสองนะครับ ได้อยู่ครับ ได้อยู่โหวายอย่างนี้เต็ม เต็มกราฟ
Audio Jungle.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้โฆษณาเชิญชวนให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับผม วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ Legend Game วันนี้เรามากับเกมคาวบอยนะครับผม วันนี้เรามากับทุน หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม เราเล่นอ่าเปิดที่ bet สามสิบครับเทอร์โบไปเลยครับผมหมุนเลยครับ ครับ Q มาจังไงจังหวะนี้จะลงหรือเปล่า ขออีกตัวหนึ่งจะลงไหมไม่ลงนะครับผมโอ้โหเสียดายไปนะครับ มาครับต่อครับผม bet สามสิบบาทนะครับผม ลงไหม ไปครับ เรื่อยๆเลยครับผม กดยาวๆอ่าลูกคาร์บอยขึ้น วายลง ไม่มีตัวเข้านะครับ K มา ไม่ combo เลย J มา A ตก J ต่อ คูณสี่ให้ โอ้โห ไม่ต่อคูณแปดอ้าวอย่างนี้ สวยสิครับ scatter สามตัวอย่างนี้ เข้าฟรีสิครับสิบหมุนไปดี เริ่มต้นที่คูณแปดนะครับผม สิบหมุนเราจะได้สักเท่าไหร่ มาชมกันนะครับผมอ่าอย่างนี้จังหวะนี้ไปดีครับสองร้อยสิบหกบาท ยังไงต่อไหมโอ้โห Q J อ้าวสามสิบหก ไม่คูณต่อเลย ร้อยยี่สิบบาท โอ้โห มาทีละดอกทีละดอกเลยนะ ยังไงครับผม อ๋อไหลครับไหล ไม่มีเนื้อเลย ไม่มีเข้าเอามีเข้ามาจังหวะนี้ แล้วก็ไป โอ้โห เดี๋ยวจะเชื่อไปสามสิบบาท เราได้มาสามร้อยเก้าสิบหกบาทเอง ไม่เป็นไรครับผม ปรับเบสขึ้นต่อครับ หมุนกันต่อครับผม ไหนๆก็ได้แล้ว ไปครับ มาต่อ วายตรงนี้ตกมาสวยครับวายสองตัวเพิ่มมาอีกแปดร้อยยังไงจังหวะนี้เก้าร้อยครับผมคูณสิบหกไปแล้ว ได้มาหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบบาทนะครับผม เจมาเฮ้ยไม่มาแถวสอง สวยอยู่ เอาอย่างนี้วายตกมาเองก็สวยเลยครับอือดอกนี้ อือพันสองสามสิบ แตกนอกก็ได้ครับ โอ้ วายตกจังหวะนี้ดี ชอบเลยครับห้าร้อย วิวายตกโอ้โหไม่ได้ใช้อีกครับผม ยังไงครับ ปรับปรับเจ็ดสิบแล้วกัน อ่า อ่า อย่างนี้ดิฮะ สวย ดอกนี้ มาอีกครับ คูณสิบยี่สามสิบสองไปแล้วครับแต่ไม่ได้ใช้ที่สามสิบสองนะครับ ดอกนี้คูณสองมาคูณสี่ยังไงสองตัวแล้วตกอีกไหมตกหรือเปล่า ตัวหนึ่งตกไหมไม่ตกนะครับผม ไปกันต่อครับ ตอนนี้ขึ้นมาหมื่นสามแล้วนะทุกคน จะได้สักเท่าไหร่เนี่ย อ้าวนึกว่าจะไม่มาซะแล้ว มาทีเดียวซะด้วย คิวเขาให้ ยังไงครับ ต้องลดเบ็ดนะครับผม เราซื้อซะเลย ลดเบ็ดซื้อแล้วกัน สิบหมุน ปั่นไม่เข้าแล้ว ซื้อก่อนแล้วกันเราจะซื้อเบ็ดเบ็ดน้อยไปก่อนนะครับ โอ้ยดอกนี้โหเต็มหน้าเลยครับมาอีกหนึ่งทีขออีกนั่นแหละ มีอีกไหมโอ้โห เปิดแรกไว้ที่ สองพันห้าร้อย สวยงามครับผม มาไหมมาไหมอ้าวมีลุ้นครับทุกคนมีลุ้นครับ ลงลงโอ้โหไม่ลงเสียดายไปทีหนึ่ง อ่ามาอยู่มาอยู่มีอยู่มีอยู่มามาดอกเดียวซะด้วย ขออีกสัก บึ้มหนึ่งได้ไหมคิวนั่นแหละ โอ้โหหน้ากากไม่ลง ได้อยู่ โอ้โหหมวกไม่ลงแถวสอง ถามจริงมาแค่นี้เหรอ ตอนนี้ได้อยู่ที่หมื่นสี่นะครับผมกำไรอยู่สี่พันนะครับผม เราลุยกันต่อเลยครับ เดี๋ยวนี้เบ็ดแปดสิบจะเข้าให้เราไหม มาอยู่ครับ มาดอกเดียว อ้าวจังหวะนี้ วายต่อ แถวสามไม่มา มาครับผม อืมขออีกขออีกโอ้ไม่ลง นะครับเบ็ดร้อยไปเลย ไหนครับเบ็ดร้อยยังไงครับ อือลงดีลงดี ดอกนี้โอ้โห จุกเลยครับสองพันเจ็ด ครับตอนนี้ขึ้นมาหมื่นห้าแล้วนะทุกคน ลุยกันต่อ เอาไหลยาวเลยอะ ทำไมเป็นงั้นล่ะ เอามาอยู่มาอยู่โอ้โหมาสองดอก ไงครับไงครับ ขออีกจักหน่อยขออีกจักหน่อยขออีกจักหน่อยได้ป่ะ โอ้โห ยังไงครับเนี่ย ขึ้นไหมนี่ ได้อยู่โอ้โหวายสองตัว โอ้โหขาดหมวกแถวสองนะครับ ได้อยู่ครับได้อยู่โหวายอย่างนี้เต็มเต็มกราฟหืม จังหวะนี้ สี่พันแปดร้อยสามสิบ ครับผมได้มาอย่างงงๆครับผม โอเคครับ ถึงเวลาสมควรแล้วครับผม พอครับพอ หมื่นแปด กำไร แปดพัน ครับผม สวยแล้วสวยแล้วไปครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ